ต่อกันที่ part ที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น part สำคัญแล้วนะครับ หลังจากที่ เราโยนไฟล์นะครับ move นะครับจาก คอมพิวเตอร์ของเรานะครับขึ้นมา สู่ฝั่งของตัวเซิร์ฟเวอร์ RDP นะครับทบทวนอีกทีนะก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือคอมของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ RDP นะครับ บางคนว่าโยนไปแล้ว เอ๊ะ แล้วตกลงมันอยู่ตรงไหนไอ้เซิร์ฟเวอร์ RDP แล้วเราจะเข้าไปยังไงนะครับ part นี้เดี๋ยวเราจะได้ทำความเข้าใจกันนะครับ วิธีการเข้าไปเนี่ยภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือการรีโมทนะครับ เราจะทำการรีโมทเข้าไปดูหรือเข้าไปติดตั้งนะครับว่า EA เราเนี่ยมันทำงานเนี่ย <coughs> บน RDP ปกติอยู่ไหมอะไรเงี้ย วิธีการก็คืออย่างนี้นะครับ ทุกคนน่าจะต้องใช้ Windows เนาะเพราะว่า MT4 มันเสถียรอยู่ใน Windows นะครับ วิธีการก็คือให้คุณเข้าไปสู่โหมด อาจจะเลือกตัว แว่นขยาย Search ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ Remote Desktop Connection นะครับ พิมพ์ Search ตรงนี้ก็ได้พิมพ์แค่ Remote Desktop มันก็น่าจะขึ้นนะครับ หน้าตามันจะเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็ให้คุณคลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กรอกเซิร์ฟเวอร์นะครับลงไป นะครับ <coughs> ของผมเคยเข้าไว้หลายเซิร์ฟเวอร์นะมันก็อาจ จะขึ้นหลายอย่างนะเดี๋ยวผมจะลบก่อน IP จำได้ไหมครับ เปิดอีเมลขึ้นมานะ ก็จะเป็น IP นะ เป็นเลข ที่ อีเมลที่ทาง Surf4X ส่งมาให้นะครับ ก็มากรอกตรงนี้ได้เลยนะ ของผมก็เป็น เหมือน ที่เคยทำให้ดูในคลิปที่แล้วนะ อันนี้ IP ใคร IP มันนะครับ ลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะครับ ของผมมันเป็น IP นี้เช็คจากอีเมลที่ Surf4X ส่งมานะครับ พอเรากรอก ตัว IP เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด connect นะครับ connect เสร็จมันก็จะเด้งมาถามเราว่า username คืออะไร username ก็คือ server surf นะครับ ที่เขาส่งมาในอีเมลเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งอันนี้คือในเมล นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ IP ก็คือเลขเมื่อกี้ที่ผมเมื่อสักครู่ที่ผมกรอกนะ ตรงนี้ เซิร์ฟเวอร์ให้กรอก surf อันนี้ก็ตามด้วย surf ของคุณนะ อันนี้อย่าลอกของผมนะครับ ลอกไปเดี๋ยวมัน connect ไม่ได้นะครับ password ก็ของใครของมันนะครับ มาโอเค นะครับ กลับมาหน้าจอ นี้นะครับ ช่องนี้ก็คือกรอก username ก็คือกรอก surf นะ ก็พิมพ์ serv นะครับ แล้วก็ surf ที่คุณได้นะของใครของมันนะครับ ของผมเป็นอันนี้ password ก็ตามอีเมลเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ของใครของมันเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลอกเลียนแบบกันนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่า password มันค่อนข้างจะยาวนะครับ โอเค ถ้าคุณไม่อยากจะมานั่งกรอก password ใหม่ให้คุณติ๊กช่อง remember me นะครับ แล้วก็กดโอเค เรียบร้อย รอสักครู่นะครับ Log on fail นะครับ ก็ต้องมานั่งเช็คนะครับว่าเรากรอกอะไรผิดหรือเปล่านะครับ <coughs> กรอก IP ผิดหรือเปล่านะครับ เช็คไปถูกแล้วนะครับ หรือว่ากรอกเซิร์ฟผิดหรือเปล่า ถูกแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นที่เรื่องของ password ผิดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกใหม่นะครับ ผมอาจจะกรอกผิดโอเค เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างของการกรอกผิดกรอกถูก อันนี้กรอกถูก ถ้ากรอกถูกมันจะเด้งตัวหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิก yes นะครับ โอเค กลับมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการรีโมทเข้ามาแล้วเนี่ย คุณสังเกตไหม มันจะเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์อีกคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งเลยอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกเหมือนคอมพิวเตอร์เสมือนแล้วกันนะครับ อันนี้เราอยู่กันบนอะไรครับ บน RDP แล้ว นี่ RDP เรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะเป็นเหมือนคอมว่างๆ ซึ่งคอมตรงนี้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้มันจะรันให้เราตลอด 24 ชั่วโมง เราไม่ต้องปิดนะครับ ก็เดี๋ยวดูวิธีการขั้นตอนการลงเลยนะครับ โอเคว่าลงอย่างไรนะครับ วิธีการลงนะครับ ก็คือให้เราติ๊กนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยตัว Tickmill Setup เนี่ยที่เราส่งขึ้นมามันจะอยู่ตรงนี้หมดเลย เนี่ยตัว Swing Point เห็นไหมครับ แล้วก็ตัว EA Go Booster ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ วิธีก็คือให้เราดับเบิลคลิกที่ Tickmill Setup ก่อนนะครับ แล้วก็ next นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการลง MT4 ธรรมดาเลยนะฮะ เราต้องมี MT4 ก่อนถูกไหมครับ พอเราลง MT4 เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำ EA กับนำ Indicator ไปติดตั้งเท่านั้นเองครับ Finish นะครับ เสร็จเรียบร้อย รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวหน้าต่าง MT4 มันจะเด้งขึ้นมา พอเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้จับตาดูดีๆนะครับ จับตาแล้วก็เปิดตาดูด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นบัญชีของ Tickmill นะครับ ผมมีลง EA ไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบออกก่อนเนาะจะได้ไม่งงนะครับ ผม remove ออกไปก่อนอันนี้ก็จะตรงละ สมมุติว่าเรามาล็อก เรา ลง MT4 ปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องติดตั้ง EA ก่อนนะครับ ไม่ยากเลยครับ อย่างแรกคือคุณต้องล็อกอินก่อนนะอันดับแรกคือคุณต้องล็อกอินก่อนคุณก็กรอกตัว username นะครับ MT4 ของคุณนะ เช็คได้จากอีเมลที่ Tickmill ส่งมาให้ตอนที่คุณเปิดบัญชีโปรนะครับ เขาก็จะแจ้งมาว่า MT4 คุณเนี่ยบัญชีเทรดคือเลขอะไร password อะไรนะครับ คุณก็กรอกลงไป แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับ Tickmill Live เท่าไหร่นะครับ คุณก็กรอกลงไปแล้วคุณก็กด login นะอย่างนี้ผมล็อกอินเรียบร้อย พอล็อกอินเรียบร้อยเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ให้คุณ มาที่ไฟล์ มาที่ Open Data Folder มาที่ MQL4 MQL4 นะครับ มาที่แฟ้มของ Expert นะครับ แล้วเปิดค้างไว้นะ แล้วก็ย่อหน้า MT4 ลงก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะตรงนี้ บางคนก็อาจจะไม่ย่อ ย่อไม่ย่อแล้วแต่ แต่ของผมมันจะย่อจะได้ดูง่ายนะครับ ก็จะเหลือแฟ้ม Expert แฟ้ม Expert คืออะไร ก็คือแฟ้มที่เราจะไว้บรรจุ EA ไฟล์ EA ไฟล์ EA ของเราคืออันไหนล่ะ ก็คือตัวนี้ไงครับ Go Booster นะครับเวอร์ชัน2.1 คุณก็โยนลงไปเลย ปึ้ง เห็นไหมครับ มันก็จะมาอยู่ในนี้ละ หลังจากนั้นยังเหลืออะไรครับ ยังเหลือไฟล์ indicator ใช่ไหมครับ คุณก็แค่ back กลับ กดตรงนี้ครับ ลูกศรถอยหลัง นะครับ แล้วก็มาคลิกตัว indicator ครับ แล้วก็โยนไฟล์ swing point ลงไป ตึ้ง เท่านี้เองครับ แล้วก็ปิดหน้าต่าง ไฟล์ swing point ก็อยู่ในนี้ละ ก็ปิดหน้าต่าง แล้วก็ขั้นตอนถัดไปนะ ให้คุณปิด MT4 แล้วก็เปิดอีกหนึ่งครั้ง เปิดก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ นะครับ เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ตัว คู่เงินให้มันเหมาะสมกับ EA ที่ใช้ เช่น Go Booster มันใช้งานกับอะไรครับ กับทองคำ ปรากฏว่าตรงนี้เลือกคู่เงิน ตรงนี้นะครับ เป็นช่องเลือกคู่เงินนะ ตัวที่มันมีบวกเขียวบวกแดงเนี่ยนะครับ แต่คุณไล่ลงมา เอ๊ะ มันไม่มี XAU USD นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งว่า Gold ไม่มีเลย ทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ ก็คลิกขวา แล้วก็กดไปที่เลือกไปที่ show all นะครับ show all 1 ครั้ง นะครับ show all เสร็จครับ มันก็เป็นการนำคู่เงินทั้งหมดที่มีอยู่ในโบรกเกอร์เนี่ยขึ้นมา คุณเลื่อนลงมาจะเห็นว่ามันมีคู่เงินโผล่มาเพียบเลยนะครับ ให้คุณมองหา ทองคำก็คือ XAU USD นะครับ คลิกขวา แล้วก็บวก Chart Window นะครับ กดคลิกซ้าย Chart Window 1 ครั้ง มันก็จะขึ้นมาเป็น XAU USD ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ Australian Dollar ไม่ได้ใช้ คลิกขวาแล้วปิดไปก็ได้นะครับ คลิกขวาตรงนี้นะ คลิกขวา แล้วก็คลิกซ้ายปิด close นะครับ จะได้ไม่สับสน คุณก็จะเหลือแค่ ทองคำ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตัวเดียว <coughs> ถัดไปครับ เราจะต้องเลือก time frame ให้ถูกต้องนะครับ Gold Booster จะใช้กับ time frame 4 ชั่วโมง คุณก็คลิกไปที่ H4 เห็นไหมครับ ถัดไปคุณก็เอา EA ลงนะครับ EA อยู่ที่ไหน คุณมาดูแถบ Navigator ถ้าใครไม่ขึ้นนะครับ ให้กดดาวสีเหลืองตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดบวกตรงแท็บ Expert ตรงนี้เรามาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะพบว่ามันมี EA Gold Booster อยู่ คุณก็คลิกขวาที่ EA Gold Booster แล้วก็ attach to a chart หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณปรับนะครับมาที่ช่องของ Common Common นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกหน้า allow live trading นะครับ Common ติ๊กถูกหน้า allow live trading นะครับ allow live trading ช่อง input นะครับ ตรงนี้ risk ความเสี่ยงอย่างที่บอกครับว่า EA ของผมสามารถจะปรับความเสี่ยงได้นะครับ ถ้าคุณเป็นประเภท conservative หน่อยนะครับ คุณอาจจะปรับน้อยกว่าที่ผม recommend หรือผมแนะนำอยู่ที่ 1.2%ต่อการเทรด1ครั้ง นั่นคือถ้าไม้นี้คุณเสีย stop loss นะครับ คุณจะเสีย 1.2%ของ balance นะครับ ทุกไม้ของ EA ทุกตัวในฟาร์มมี stop loss ทั้งหมด นะครับ มีการกำหนดความเสี่ยงทุกไม้ ไม่มีเบิ้ลหลอตไม่มีแก้ไม้ ไม่มี martingale ไม่มี grid นะครับ มันอาจจะทำให้พอร์ตคุณแตกได้ แต่ว่า EA ทุกตัวของผมมี stop loss ทุกไม้นะครับ รับรองพอร์ตไม่แตกนะครับ ต่อมาคุณอาจจะปรับตรงนี้ก็ได้นะ เช่นผมรับความเสี่ยงได้ไม่เยอะ ผมปรับเป็น 0.6 ก็ได้ นึกออกไหม <coughs> หรือฉันรับความเสี่ยงได้มากหน่อย ฉันปรับเป็น 1.5 ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ แต่เอาเป็นว่า ผมขออนุญาตปรับไว้ที่ 1.2 นะครับ ตามความเสี่ยงที่ผมแนะนำแล้วกัน เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเคครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามีการเด้งนะครับ แจ้งว่า ID ของคุณยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้มันเด้งเป็นอย่างเงี้ยนะ แสดงว่า ID ของคุณเนี่ยบัญชีเนี้ยยังไม่ได้ถูกปลดล็อกนะครับ ก็ให้แจ้งไปที่แอดมินนะครับบัญชีนี้ยังไม่ได้ถูกปลดล็อกนะครับ ผมก็ต้องล็อกอินบัญชีใหม่นะครับเดี๋ยวลองล็อกอินบัญชีใหม่กันดูนะครับ ผมจะลองบัญชีที่ ถูกต้องนะครับ ดู ครับผมก็ได้ล็อกอินนะครับ เข้ามาในบัญชีที่ปลดล็อก EA ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมทำการ ล็อกอินแล้วไม่สำเร็จนะครับ กรอก username เนี่ยตรงนี้เช็คถูกแล้วแต่ว่า password เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วกรอกเนี่ยตามที่โบรกเกอร์ให้มาเนี่ยเหมือนจะถูก แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับพอล็อกอินแล้วมันกดว่ามันปรากฏว่ามันเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับว่ามันเป็นแถบสีแดงนะก็คือมันไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับถ้าคุณล็อกอินไม่ได้ เนื่องจากว่าการที่เรากรอก password ตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้นะเราไม่สามารถที่จะ พิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ได้นะครับตรงนี้นะครับ หรือว่าบางท่านพิมพ์ได้ยังไงเนี่ยแจ้งผมนิดนึงนะแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยอาจจะไม่ชำนาญคอมพิวเตอร์อะไรมากนักนะผมไม่สามารถที่จะพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ตรงช่อง password ได้นะครับ แต่ว่าสังเกตก็คือ password ที่MT4 ที่ broker ไม่ว่าจะเป็น Tickmill นะครับหรือ IC Market ให้นั้นจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แทรกมานะครับ วิธีการแก้ไขนะครับไม่ยากเลยนะครับ cancel ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ อะไรครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะ กด start ตรงนี้นะครับ เราจะไปพิมพ์ password ลงใน Notepad ก่อน นะครับ กด start จะมีแอปพลิเคชัน Notepad นะครับ เลือกขึ้นมาก่อน แล้วให้คุณนะครับพิมพ์นะครับ ตรงนี้มันจะสามารถพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ได้เห็นปะ F F F A A A เนี่ยนะครับ257 อะไรเนี่ย มันจะเป็น password อะไรของคุณนะ มันตรงนี้จะพิมพ์ตัวทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กได้นะครับ ก็ให้คุณพิมพ์อะไรให้เสร็จตรงนี้นะ แล้วคุณก็ลากเลยนะครับ ลากเสร็จแล้วก็ copy ครับ Copy เสร็จนะ ก็ให้คุณกลับไปล็อกอินใน MT4 ใหม่ นึกออกไหมเนี่ย ตรงนี้ก็กรอกล็อกเลขที่ล็อกอินก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ password เนี่ยให้คุณลบแล้วก็ลบก่อนนะ แล้วก็คลิกขวาตรงช่องว่างนะครับ แล้วก็ paste ลงไป แล้วก็กดล็อกอินตรงนี้ โอเคป่ะ ก็จะสามารถล็อกอินได้นะครับ ตรงนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ไม่งั้นถ้าคุณมานั่งพิมพ์ตรงนี้ คุณพิมพ์ shift แล้วก็ shift นะครับ ภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่มันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่คุณจะมองไม่เห็นถูกป่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่สามารถพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ตรงนี้ได้นะ มันจะได้มันต่อให้คุณกด shift พร้อมกับตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็จะเป็นตัวพิมพ์เล็ก วิธีการแก้ไขก็คือให้คุณเปิด Notepad ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ ตรงนี้มันสามารถพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ได้นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็ Copy นะครับ ลากทั้งหมดแล้ว Copy แล้วก็มา paste ลงไปตรงนี้นะครับ คุณก็จะสามารถล็อกอินเข้ามาได้ นะครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับคนที่ล็อกอินไม่ได้นะครับ ไม่ต้องตกใจ พอล็อกอินเข้ามาได้แล้วนะครับ เรียบร้อยก็ให้มาตรงแถบ Expert Advisor นะครับ แล้วก็มาเลือก EA ที่คุณต้องการลงนะ Go Booster นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ ให้มันขึ้นแถบสีน้ำเงินนะครับ คลิกซ้ายนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ พอขึ้นคลิกแถบสีน้ำเงินแล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก attach to a chart นะครับ แล้วก็ปรับเนี่ยทุกอย่างนะครับ ติ๊ก allow live trading นะครับ input นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคนะครับ ข้อสังเกตคือมันจะขึ้น EA active ตรงนี้ แต่หน้าตรงนี้ยังบูตู้อยู่นะครับ ยังเป็นหน้าบึ้งไม่ยิ้ม ไม่ยากนะครับ ให้ปรับตรงนี้อีกครับ tools นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับใจเย็น กด tools นะครับ option ครับ แล้วก็มาที่ expert advisor ตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊กตามนี้เลยนะครับ ติ๊กตามที่ผมติ๊กเลยนะ ติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงนี้ว่าง 3 ช่อง ติ๊กตรงนี้ว่าง 1 ช่อง โอเคครับ สังเกตไหมครับว่าหน้ายิ้มแล้ว เปิดออเดอร์แล้วด้วยครับ <laughs> จะเป็นการตั้ง buy stop นะครับ แต่นิดนึงนะ อย่างที่แจ้งไปนะครับว่า EA นั้นไม่ได้อาจจะไม่ได้เปิดออเดอร์ทันทีก็ได้นะครับ พอดีว่าจังหวะนี้ผมล็อกอินเข้ามาเนี่ย แล้วมันเปิดหลุดออกมา หลุดออกมาไม่ต้องตกใจนะครับ connect เข้าไปใหม่นะครับ กด yes นะครับ ยังพูดไม่จบเลยนะครับ จะบอกว่าบางทีถ้าคุณลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อสังเกตคือ Auto Trading ตรงนี้ไฟต้องเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าไม่เขียวเป็นสีแดงก็ให้กดคลิกตรงนี้1ทีนะ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ วิธีเช็คความถูกต้องคือหน้าต้องยิ้ม ขึ้น EA Active นะครับนะฮะแล้ว EA เนี่ยจะเปิดออเดอร์จะวางตั้งไว้เนี่ยวางหรือไม่วางเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ บางทีมันอาจจะต้องเก็บค่านานถึง 24 ชั่วโมง เพื่อให้ได้จังหวะเข้าการวางออเดอร์ที่เหมาะสม คุณก็รอไปก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรอมากกว่า 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่มีออเดอร์วางลักษณะนี้นะ ตั้ง pending อย่างเงี้ย ให้คุณติดต่อมาที่ผมนะครับ เดี๋ยวจะให้ทีม support เข้าไปช่วยเหลือ เอาเป็นว่าตรงนี้ติดตั้ง EA เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองครับ คุณก็สามารถติดตั้ง EA ได้ไม่ยากนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดอย่าเพิ่งปิดนะครับ อย่าเพิ่งหมายถึงว่าอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะ เพราะว่าอะไรครับ จุดตายสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คืออะไรครับ คุณปิด RDP ผิด ปิดไม่เป็นกันเยอะ บางคนลงเสร็จปุ๊บนะครับ ทิ้งไว้ 1 อาทิตย์ EA ไม่ออกออเดอร์ว่ะไลน์มาถามนะครับ ผมเข้าไปเช็คปรากฏว่าอะไรครับ เปิดเข้ามา MT4 ไม่มีเลยครับ ถูกปิดหมดเลยนะครับ เพราะเขาไปปิด MT4 ตรงนี้ครับ อย่าปิด MT4 ตรงนี้ หรืออย่าปิดหน้าต่างคู่เงินตรงนี้นะครับ ห้ามนะครับ ตรงนี้ห้ามปิด ตรงนี้เว้น ตรงนี้ปล่อยนะครับ วิธีการปิด MT4 ที่ถูกต้องคือปิดตรงนี้ครับ คลิกกากบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคตรงนี้จะเป็นการปิดนะครับ ตรงนี้คุณสามารถจะย่อหน้าต่างได้นะ ย่อมาเก็บนี้ได้ นะครับ ตรงนี้ย่อมาเก็บได้เห็นปะ ย่อปุ่มนี้นะด้านบนนะ ย่อตรงนี้ มันก็จะเป็นการย่อคู่เงินนะ คุณย่อด้านบนสุดนะ ย่อมาเก็บ อย่างนี้ EA ยังทำงานอยู่นะครับ มันเป็นการแค่ย่อหน้าจอเฉยๆนะครับ แต่เวลาคุณปิดเนี่ย RDP ออกมานะ ให้คุณปิดตรงกากบาทตรงนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ ถ้าคุณปิดแบบนี้ EA จะยังทำงานอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจ คำถามถัดมา แล้วถ้าเขา ส่งอีเมลมาหรือส่ง SMS มาว่า EA คุณ restart เหมือนที่ผมทำให้ดูในคลิป part 3ทำยังไง คุณก็แค่รีโมทเข้ามาเนี่ยครับ remote desktop connection เข้ามาเนี่ยตรงนี้แหละ แต่พอคุณรีโมทเข้ามาปุ๊บสิ่งที่คุณเห็นคือตรงเนี้ย หน้าต่าง MT4 ของคุณตรงนี้นะครับ จะถูกปิดไป นะครับ ให้คุณ double วิธีการแก้ก็คือคุณ double click เปิดขึ้นมาใหม่แค่นั้นเองครับ ให้คุณ double click เปิดขึ้นมาใหม่ แล้วคุณก็เช็ค EA ให้มันเป็นหน้ายิ้ม ถ้ามันไม่ยิ้มนะครับ คุณก็กด Auto Trading ตรงนี้ ให้มันเป็นพยายามให้เป็นหน้ายิ้มให้ได้ นะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นเนาะนะครับ วิธีการแก้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นปิดให้ถูกนะครับ การปิดปิดตรงนี้นะครับ กากบาท แล้วก็กดโอเค ตรงนี้ EA คุณก็จะถูกรันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับ คุณก็สามารถเข้าไปมอนิเตอร์ได้เรื่อยๆนะ โอเค งั้นผมขอจบนะครับ คลิปการติดตั้ง EA เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ